อุ้ยผมมาแล้ว
เอาวันที่0
มันต้องมี 80 โกลมันต้องมี80โกลเพื่อที่จะ
อุ้ยเชี่ยอันนี้ เดี๋ยวมอนมึงเห็นอะไรทีโพสตรงนู้นไหมหลังอะ
เปิดกล่อง
เฮ้ย What the fuck
เฮ้ย
เหี้ยอะไรวะ
โดริเม
เรา
ยังหลอน
จีเดมิโดนาเลกาโดโดริเม
ไปดูกัน เหี้ยอะไรอ่ะ
พี่
ใครอ่ะ
ม่อน ดูหินผมสิ
อุ้ย
มันคืออะไรอ่ะแม่งอยู่ๆก็ทีโพสอ่ะเอาง่ายคือเกมนี้มัน ยังไงนะอธิบายหน่อยครับ
Revive the homie อ๋อตรงนี้มันเป็นที่ชุบเพื่อนพี่เราต้องใช้เงิน
มัน เหมือน Minecraft ครับผม โอ้ย
<laughs> พี่อย่าเข้ามาใกล้ดิ
อ๋อเวลาเพื่อนแตกใช่ไหม
มันต้องเพื่อนเวลาเพื่อนแตกต้องใช้เงิน30เหรียญในการชุบเพื่อน กดตรงนี้ได้
โอเคได้แล้วเงินหาจากไหน
อ๋อ
เงินหาจาก
เงินหาจากไหนต้องไปรับจ้างหรือเปล่า
พี่เห็นไอ้ตัวนั้นปะเห็นไอ้ตัวหินตรงนั้นปะ
ทำงาน กูว่าเดี๋ยวก่อนขยับมาคนนี้ก่อนดีกว่าเราไปอยู่ที่เราอยู่ที่เกียร์นี้ก่อน
นี่เรายังบอกไม่ได้
เกียน
อ่ะเกมนี้มันเล่นไงนะ
ขี้ขวาเดินพี่ลองดูดิ
พ่อมึง
ไม่ใช่
เกมนี้มันค่อนข้างคล้ายๆ Minecraft เนาะเอาชีวิตรอดนะครับ
ใช่ อืม
ก็ตีไม้ตียังไงวะไม่เห็นกูตีได้เลย
พี่ต้องไปเก็บหินมาก่อนเว้ย
กูจะเอาในมือมึงอะ
เอาในมือผมอะได้ดิพี่มานี่ดิ มานี่ดิมานี่ดิมานี่ดิ
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
<laughs> มันได้นะเว้ยได้นะเว้ย
มึงดูค่าเกลียนก่อน
ว้าว
เฮ้ย
วู้วู้วู้ไปแล้ว
จะมาแต่วันแรกเลย
ไปแล้วลาก่อน
มึงสร้างเรื่องไว้แล้วมึงหนีไป
เอานี่ไง
ใครสร้างเรื่อง
โอ้ยเชี่ย
เฮ้ย
ผมยังไม่ได้สร้างเรื่องอะไรเลย
แล้วมึงลากมันมาทำเชี่ยอะไรแล้ว
ใครลากมาไม่มี พี่อย่าลากมาพี่อย่ามาขี่โม่เนี่ย
เนี่ยกู จะตัดไม้
ไปก่อน
ผมจะตัดไม้เนี่ยมาครับเอาชีวิตรอดในคืนแรกเนี่ยพี่
กู เออ
ทำไมพวกมึงบูลลี่ไม้
เออ
ลายขาววะ
บูลลี่นี่ไม่ดีต่อสุขภาพนะเนี่ย
ขาวดำวะ นั่นมันบุหรี่
แต่มัน
เฮ้ย
เออ เฮ้ยกูได้ขวานแล้วเว้ยกูได้ขวานแล้วเว้ยกูเข้าสู่ยุคขวานแล้วเพื่อน
เฮ้ยกูว่ามันมืดนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไหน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 ขวานขวาน
มึงเอามาไงอ่ะมึงเอาขวานมาไง
นี่ นี่มึงต้อง craft basic ก่อน basic
เฮ้ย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 กูเห็นไดโนเสาร์ข้างหลังมึง
เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยไดโนเสาร์
โอ๊ย
ใส่
ไดโนเสาร์
อะไรวะ
ขวานมึงเลย
ไอเชี่ย raptor กัดหลัง oh my god
เฮ้ยกูมีไม้เท้ากายสิทธิ์นี่ไง
เฮ้ยมึงอย่าตายหมดมึงอย่าตายโอ้ย
Run boy run
อยู่ไม่ถึงวันไอ้เหี้ย
โอ้ยเกมแม่งโหดกว่า Minecraft เยอะนะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพี่นี่หมดอะไรนะหมดอะไรนะ
เกมเมอร์
กดเกมเมอร์
จริงปะเนี่ย
บทของชาวเรา
เฮ้ยเฮ้ยมีใครไม่รู้มาด้วยไอ้เหี้ยตัวดำๆตาเรืองแสง
โอ้ย raptor raptor กัดโดน raptor ลุม
สู้มันสู้มันเทมอย่าตายลงน้ำลงน้ำวิ่งลงน้ำ
raptor ลุมกัด
วิ่งลงน้ำ วิ่งลงน้ำ
เออ
วิ่งลงน้ำเลย
เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะ
ลงน้ำ
Temmie มีตัวอะไรวิ่งมาหามึง
เฮ้ยอุ้ยวุ้มไปไง
อุ้ย
ฮึบโอ้ย เอ้ย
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 เอาว่ะ
โอ้ย
นี่
วิ่งลงน้ำวิ่งลงน้ำไปดิ
นักรบสปาร์ตันนักรบ
สเต็ป
เรียบร้อย
เฮ้ยมันเยอะมากเลยว่ะ
Survive for zero day
วันที่ศูนย์
อย่างแรกเลยพี่
คุณนะเหมือนเราเคยเล่นไปแล้ว
อ่าฮะใช่
เหมือนเราเคยเล่นวันนี้ไปแล้วนะ
อย่างแรกเลยพี่เราจะต้องไปเก็บหิน
ใช่แล้วก็รีบๆสร้างบ้านไอ้สัส
เฮ้ยหินก้อนนั้นเป็นของผมหินก้อนนั้นมันหิน
เดี๋ยว โอ้โห
quest ของผม
สามคน
กูมาก่อนไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย
มันหิน quest ของผมอ่ะพี่ไม่มี quest อ่ะพี่เก็บไปทำไมอ่ะ
ก็มันก็วงให้กูมาเอาตรงนี้เหมือนกัน
เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ผีมีตั้งเยอะแยะ
เงี้ยเงี้ยหินหนูหินหนูหินหนู
เออ ถ้ามึงอยากได้มึงก็มาฆ่าจากกูไป
ว่ายังไงนะ
โอ้โห
ไหนวะไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
เฮ้ยกูตีต้นไม้ไม่ได้อ่ะ
ไอ้ต้นนี้มันตีไม่ได้ไว้ต้นวัวต้องไปตีต้นดำไว้
เฮ้ยไอ้เหี้ยใครไม่รู้ยืนตรงนั้นน่ะคือยังไงวะ
ต่อยมันพี่ต่อยมัน
เดี๋ยวกูขอเก็บขวานก่อนนะ
ต่อยมันพี่
เฮ้ยเราไม่ต้องสร้างบ้านไหมกูเห็นบ้านหลังนั้นน่ะ
เฮ้ยเอ็นบีต้นเอ็นบีซีเหรอวะ
ไหน
เอ้ยใช่แล้วแหละเราต้องไปยึดบ้านหลังนั้น
เฮ้ย เราจะต้องคราฟยุทโธปกรณ์ก่อนเดี๋ยวที่จะไปเจรจากับเขาไหม
เอลาจามเอาอุปกรณ์ไปทำเหี้ย
เขาไล่พี่
<laughs> ก็เผื่อแบบว่าเกิดเหตุสุดวิสัย
มันเกิดแล้ว
อุ้ยตีได้
Temmie มันเกิดแล้วมันมาแล้ว Temmie
อะไรมาพี่
ไหน
เป็นหลังมึงเป็นหลังมึง
เฮ้ยเฮ้ยมันเอากูมันเอากูช่วยกูด้วยช่วยกูด้วยเออกูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว
พี่เบนไปบวก
เบส นั่นขอเอาขวานก่อนขอ
พี่
อ้าวจะตายแล้วช่วยกูด้วย
ขวานก่อน แวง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  เอ้ย
เราเล่นโหมด
หวย
เรียบร้อย
เกมเมอร์กันนะเนี่ยพี่ไปทำอะไรนะ ซนอีกแล้วเราอะ
ถ้ามันไล่กูมึงไม่สนใจกูเลยมึงทำงานของมึงอย่างเดียว
ซนซนอะเราอะซนอะฮะ
จนเชี่ยเลย
เฮ้ยเราไปยึดบ้านนู้นปะเอาปะ
นี่
ใช่ใช่มันจะดึกแล้วบ้านที่เราว่าไว้เมื่อกี้
เออ ที่เราวาดฝันกันไว้อะบ้านหลังนั้น
ใช่ว่าเนี่ย
วาดฝัน วาดไว้ว่าอะไรก่อน
เฮ้ยกูได้น่องไก่ไม่ใช่น่องวัว
เฮ้ยแถวนี้ไม่มีไม้เลยเพื่อน
โอ้เลือดขึ้นอย่างน้อย ข้าววัวตัวหนึ่งเลือดขึ้นประมาณ4-5เอง
อันนั้นคือกินเนื้อมันเหรอพี่มันจริงๆมันจะต้องทำ
โอเค
ใช่
ไอ้ที่ปรุงอาหารด้วยมั้ง
ไม่รู้กูกินไปก่อนเพราะเลือดกูน้อย
สวย ผมได้
กูขอไม้หน่อย
ขอไม้เหรอ
ตอนนี้ไม่ค่อยมีไม้เลยว่ะมันมีแบบไม้ใหญ่อะ
เออทำไมไม้ขาวมันตัดไม่ได้วะนู่นนู่นนู่น
ไม้ขาวต้องใช้ขวานเว้ย
กูไม่มีไม้กูตัดไม้เล็บเด็ก
เดี๋ยวกูอยู่แถวนี้แถวนี้นะ
นี่
เรา
ยิงไปเลย
ไง
จองบ้านเนาะ
เรา
คืนนี้เราจองบ้านตรงนั้นเนาะ
เออ
อ่ะฮะเราจะตั้งรกรากกันตรงนี้พี่
ใช่ใช่
ใช่
แต่มันมีเจ้าของแล้วเว้ยเราต้องเคลียร์เจ้าของก่อนต้องขออนุญาต
ไม่เป็นไรบ้านทุกที่เป็นของเรา
เราก็ต้องเอา ขวานจามหน้าเจ้าของบ้านดิวะพี่
ใช่เป็นการขออนุญาต
เออ Your house is mine now bitch
กูว่ามันจะดึกแล้วนะจริง
ใช่
มันจะมืดแล้วพี่
กูจะตัดต้นนี้เสร็จแล้วกูจะวิ่งเข้าไปในบ้านละ
อ่า
ตอนกลางคืนพวกมันจะมีพวกไดโนเสาร์อะไรมาล่าเรา
อุ้ยในกล่องมีเนื้อ
สร้างประตูสร้างประตู
นะตัวครับตัวครับโอเค
ผมมีโต๊ะครับแล้ว
มันวิ่งไงวะ
ประตู
กดชิปพี่แต่พี่หิวเกินไปหรือเปล่า
อ๋อมันมีเหนื่อยนี่วะ
มีเนยใช่ไหมพี่มีเนย
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันออกมาแล้วมันออกมาแล้วบอนช่วยกูด้วยไอ้
เฮ้ย
อยู่ไหน
สัสหน้าบ้าน
เฮ้ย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 
สู้ๆทุกคน
ไดโนเสาร์
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้า
โอ้ย
เอากับกู
กูพยายามอยู่เบน
โอ้ยโอ้ย
ละโอ้อู้
กูช่วย
โอ้
เจ็บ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 
กูพยายามอยู่กูพยายามอยู่
ย
เจ็บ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 
กูพยายามอยู่พยายามอยู่ เอ้ย เอ้ย
อย่าลืมมาชุบกูด้วย
โหห่วงบ้านปะล่ะห่วงบ้านเหรอ
อืม
ห่วงบ้านเหรอ
อืม
สเต็ปนี้ สเต็ปนี้
<laughs>
เอ้ยบอลเอาวะ
มันมาว่ะ
อืม
มาดิติ
เอาดี
AOE อ่ะ AOE
เอาดี เอาดี
AOE
มึงเก่งกันจังวะ
เอาดิ
ใส่เซอร์ท็อปเหรอไม่ใช่อืม
เอาดิ อุ้ยหลบก่อนพูดภาพหนึ่งจังหวะ ภาพหน้าบัง
เอ้ยรู้ ชุบกูด้วย
เก็บของเก็บของเก็บของ
เฮ้ยมา temmie ชุบไปหน่อยเอ้ย
แป๊บนึงพี่แป๊บนึงแป๊บนึงผมตีกับกอบลินอยู่
เหี้ย
เออ
ออกมาเรื่อยๆเลยสัส
เอาดิ มาดิ ปาใส่มันไง
มาดี
มาแล้วไง
มาดี
ก่อนที่มึงจะตายมึงชุบกูก่อน
ขวด
AOE
ขวดบอกอะ
AOE
ตีมันชุบไม่ได้มันชุบนานมากมันแบบเหมือนดึงขึ้นของ
เหรอ
PUBG เลยอะเออ เออ
ดึงขึ้นทุบ
เออ
เดี๋ยวเทมชุบกูละเทมมันมามึงแล้ว
เออ
สามารถชุบได้ตอนกลางวันเท่านั้น
เออ
รอ โอ้โหไอ้เหี้ย
มา นี่กูต้องทำอย่างนี้ทั้งคืนเลยเหรอเนี่ย
พวกมึง แม่งมีเป็นร้อยตัว
เฮ้ย
วันที่หนึ่งแล้ว
รอดวันที่หนึ่งแล้วรอดวันที่หนึ่งวัน
เฮ้ย
เราอยู่รอบวันที่หนึ่งแล้ว
ที่หนึ่งเป็นของเรา
เฮ้ย เทมบอสเทมบอสมันอยู่นี่เทม
บอสเหรอบอสเหรอผมกำลังไป
ขวดไปดิ
เออสวย
เก็บมาเก็บมาเก็บมาโอเคไปชุบพี่เบน
ชุบกูด้วยตอนเช้าแล้ว เย
โอเค้
กูไม่ทำเพี้ยอะไรเลยของกูหายหมดเลย
เฮ้ย แต่มันมืดแป๊บเดียวเองนะแบบแป๊บเดียวก็เช้าแล้วอะไรเงี้ย
ก็ทรมาน
เฮ้ยนี่ผมทำอาหารพี่มาดูดิ อุ้ย
ของกูไม่มี
พี่เบนพี่เบน
ขอหินกับไม้หน่อย
นี่ผมทำอาหารเรามีอารยธรรมแล้วพี่
อันนี้ไม้เป็น
ไอ้
เฮ้ยเอาว่ะ
เรามีอารยธรรมแล้วเรามีไม้เอ้ยไม่ใช่เรามี
กู
ขอ
อาหาร
ครับเออไอ้เหี้ยหาย
เนื้ออันนึง เฮ้ยมันมืดเช้าแบบไวมากเรากูตั้งตัวไม่ทันเลยวะ
มันหมุนยังไงวะอันนี้
มันไม่มีพวกไอ้นี่เหรอวะไอ้พวกแบบดาบอะไรเงี้ย
น่าจะมีอยู่มั้ง
อุ้ยพี่เลือดผมเพิ่มขึ้น คือในกล่องอ่ะพี่ไอในกล่อง
ทำไม
ไอกล่องที่เราเห็นอยู่ทั่วไปแล้วที่มันต้องใช้เงินเปิดอ่ะคือมันคือ perk เลยพี่ถ้าเราเก็บปุ๊บเราจะได้แบบเลือดเพิ่มขึ้นบ้างโอกาสตีติดคีเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยลองไปหาดูนะ
เฮ้ย
กูไม่มีตังค์เลยอ่ะ
<laughs>
กูจะเอามาจากไหน
อ่า
ค่า
ก็ฆ่าไอตัวที่มันมากระทืบพี่นั่นแหละ
ใช่
มันจะฆ่ากูก่อนดิ
ใช่
<laughs> แต่ละรอบเนี่ย กูสร้างสิ่งที่ มันควรจะมี
นั่นก็คือ
บันไดขึ้นหลังบ้านเพราะกูจะหนี
What the
เหี้ย เราช่วยกันก่อน
นี่ไงเราก็อยู่ข้างบนแล้วก็ตีมันไง มึงนี่ไม่ฉลาดมากูพร้อมละคืนนี้กูจะล่ามัน
เอาว่ะ
กูไม่พร้อมอ่ะไอ้เหี้ยคืนแรกมันฆ่ากูเลยอ่ะ
เอาพี่ยังไงพร้อมไม่พร้อม
ไม่มาถึงคืนแรกที่กูตายอ่ะ
อ๋อโอเค
กูไม่พร้อมไงคืนนี้กูพร้อมแหละพวกมึงหลบไปเลยอยู่ในบ้านรอน่ะ
เฮ้ยจัดไป
แล้วตอนเช้ามาช่วยกูด้วย
เฮ้ย <laughs>
กูวิ่งไปเก็บกล่องก่อน
เดี๋ยว บ้านของพวกเรา พระอาทิตย์แม่งแสบตาชิบหาย
โหยใช่พัสแม่งโคตรแยงตาเลยพี่
ลูกมันเริ่ม มาแล้วมาแล้วมันเกิดแล้ว ไม่เห็นมันวิ่งมาในบ้าน
เฮ้ยมันเกิดต่อหน้าต่อตากูเลยแบบ what the fuck
ใช่มันออกจากดินมา
อืม
บรุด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 
เจอกันหน้าบ้านเพื่อนลมตี้
กูอยู่ เฮ้ยหมา
โอ๊ยโอ๊ยอย่าเจ็บโว้ย
เทม สู้สู้สู้
โอ้ยหมาดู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 จริงหมาดูจริงขึ้นก่อนขึ้นก่อน
โอ้
ขึ้นบ้านมาขึ้นบ้านก่อนขึ้นบ้านก่อนไอ้เหี้ยมันเยอะเกิน
โอ้ อืม
เอ้ยเบน
เอง
อืม
หมาดู เบนหมาดูจริงเว้ย เจ็บแล้ว
โอ้โ
นี่แหละ
เฮ้ยกูล่วงกู
ห
ไอ้ล่วง
ล่วงกูล่วงกูล่วงกูล่วง
ไอพวกหมาจูไม่พี่มอน
กูล่วงกูล่วง
ทับไปชุบมึงเอง
กูล่วง
แป๊บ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 ผมขอ
เอ้ย เอ้ย
อะไรเนี่ย
มาดิ
กินเห็ด
มอนขึ้นมามอนมันเยอะเกิน
เฮ้ยแต่พี่ม่อนเริ่มไม่ลดเลยนะเว้ยพี่เขาคือ
เออ
เออเขาคือเออ
เอ้ย เอ้ย
<laughs> โอเค
เออ
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เฮ้ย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 ตัง เก็บตังก่อน
นี่ก็เห็นแค่เงินจังเลยเอ้ยก็แอปเปิลแอปเปิลล่วงไม่แอปเปิลไม่
เราไม่เจ็บเราไม่เจ็บ
หมดเลย
มาดิมาดิ
หมดเลย
มาดิมาดิบักผีปอบบักผีปอบ
เฮ้ยไประวังระวังมันปลาใส่
บักผีปอบ
ไหน แล้วกุยไม่ลด
มันปลาอะไรใส่ไม่รู้เว้ย
ได้อยู่
มาดิ
โอเคมันจะเช้าแล้วจะเช้าแล้วเทมเช้าแล้ว
มาดิ มาดิ
ขึ้นมาขึ้นมาก่อน
เออเดี๋ยวถ้าเช้า
มาดิ
ขึ้นมาก่อน
มันจะไปไหนวะ
แป๊บหนึ่งพี่
ไง
ผมสู้ได้ผมสู้ได้ผมไม่เนี่ย
อาทิตย์มันจะ สู้ๆเดี๋ยวกูไปเก็บตังค์
อะไรนะ <laughs> มาช่วยกันสู้สิวะ
เออ อืม
ไอ้แค่วันที่สองแล้ว
อุ้ยอุ้ย
นี่อ่ะ
ปลาใส่ อย่ามาปลาใส่
โอ้ยจะตาย
อ่ะ
เก็บตังค์เก็บตังค์เก็บตังค์
เก็บตังค์ไว้
โอ้ย
คือหลังบ้านเราเละหมดแล้วอ่ะมันตีหมดเลย
ไม่เป็นไรพี่หลังบ้านของเราเนี่ย
เฮ้ยมัน
มึงถืออะไรเนี่ยเบิ่มเลย ให้เทมอ่ะ
มันคือ มันคือสิ่งนี้ไหมพี่
เทมไม่เทม
กูเห็นนานแล้วอย่างกับ RPG อ่ะ
เตาเผา
อ๋อนี่เผาเหล็กเหรออุ้ยอะไรวะ
ใช่แล้วทีนี้ก็มีที่ทำอาวุธพี่
เย่
วะ
เออมึงเก่งงี้มึงเล่นมาก่อนแบบวะ แย่วะ
ก็มันมีให้ได้อะไรบ้างอ่ะพี่ในเกมเนี้ยมันมีอยู่แค่เนี้ย
เออ
มันมีอยู่แค่เนี้ย
รอบที่แล้วอ่ะกูเจอนั้นอ่ะไอ้พวก
อะไรพี่อะไร
เหล็กพวกอะไรไม่รู้อ่ะรอบนี้มันไม่ค่อยมีละดีมาบอน ช่วยกูด้วยโอ๊ยไอ้เชี่ยมันปลาวะ
ไหวไหวปะเนี่ยเออ
ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
กู กูกลัวกูตีโดนมึงเนี่ย
ไม่ไหว ไม่เป็นไรเออ
อืม
ไม่เป็นไรตีไปเถอะ
โอ้โหโอ้โห
นี่แน่มันคือการคอมโบใช่ไหม
เออ มันเป็นการคอมโบอยู่แล้วเพื่อน
นี่เอาเนื้อวัวมากูไม่ไหวละหน้ากูแดงหมดละ
เออ เขิน
เขินเหรอเขิน
เกินเชี่ยเลยจะตายเลยสัสเอามา ขอเนื้อวัวหนะครับขอโทษนะครับที่จะต้องตีแต่มันจำเป็น
ถ้าพี่หันกลับมาพี่จะเห็นอะไรจะทำเว้ย
โอ้เชี่ยเลย
เฮ้ย มีกำแพงแล้วว่ะ
<laughs>
Temmie เอาไม้พี่ไป
ฮะ
สร้างไว้ก็เท่านั้นแหละไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันก็ลื้อหมดอ่ะ
เอ้ยเราต้อง
ไม่เชื่อนะ
defense เดี๋ยวพี่อย่ายอมแพ้ดิวะ
ไอ้พวกเชื่อแล้วมันก็ลื้อหมดอ่ะ
กูใช้พวกได้
มา ไอ้เชี่ยกูก็ไม่ใช่กูไม่ได้เก่งนะแต่มันทำไมตีกูแรงอยู่วะ
โอเคนี่คือประตูทางเข้า
เดี๋ยวก่อนกู ทางเข้าเชี่ยแม่งมา <laughs> ไม่ต้องมีทางเข้าทางออกอ่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรพี่ดูเลือดพี่ดูเลือดบ้านผมด้วยนี่ดู นี่คือเทมมี่กันช่างมันถึกมากๆ
ถึกว่ะ
กูช่วยมันตีอ่ะ
เดี๋ยว what the fuck
ช่วยมันตีทำไม
เดี๋ยวกูอยู่นอกบ้านกูเตะอุ้ยไอ้เหี้ยมีโกเลมด้วย
เชี่ยโคตรเยอะเลย
ฮะ
โคตรเยอะเลย
ไหน
โอ้ข้างนอกมาเต็มเลย
โอ้ my god
<laughs> ลูกค้าเยอะว่ะบ้านหลังเนี้ย
เดี๋ยวก่อน
โอ้ยไอ้เหี้ยมันมีโกเลมด้วย
เราตีโดนหรอวะเราตีแบบมักง่ายได้ปะ
เฮ้ยพังแล้วพังแล้วไอ้เทม
ฮะว้าย
หลังมึง
ว้าย
โอ้ยไอ้เหี้ยโคตรเจ็บอุ้ยอุ้ยคืนนี้ขออยู่บ้านก่อน วันนี้ขออยู่บนบ้านก่อน่
ไม เตาเผาของฉัน
วันที่ 3แล้ว
ออกไปจากบ้านกูอีกพวกสารเลว
โอเคเช้าละ
ออกไปจากบ้านกู
ลงมาหวดลงมาหวด
ออกไปจากบ้านกู
ไม่ว่า
ไอ้
บ้าน
ใครหน้าไหน
เหี้ยมันโหด
กูนะ
กูหวด
จัด
กูหวด
สู้บ้าน
บ้านก
พังบ้าน
สู้
ู
พังบ้านโอ้ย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 
บ้าน บ้าน วิ่งบ้านวิ่งขึ้นมา ไอ้เหี้ยมึงจะแตกกันไม่ได้หมด
จะแตกกันหมดไปได้พี่
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาก่อนขึ้นมาก่อน
เฮ้ย เบน
เฮ้ยพี่เคยเล่น Fortnite เปล่า
ตีไม่ได้ว่ะ
วะ
Fortnite
ใครเชียร์ล่ะ
นี่ไงสร้าง
ไม้ไม่มีไอ้เหี้ย
ฮึบนี่เป็นไงพี่ดู
ไอ้เหี้ยกูว่า
กูว่า
ต้อง กูว่าบ้านเราไม่น่าจะเหลือไอ้
เหลือพี่
เหลือเชี่ยอะไรมึงดูเลือดบ้านเหลือแค่กระจึงหนึ่งอะ
เฮ้ยพี่ถ้าเรายังไม่ตายเราก็รีวิวมันใหม่ได้ไหมพี่ไม่เป็นไรเชื่อผม
มาดิสัตว์มาดิมากูไปแล้วกูไปแล้ว
เฮ้ยกูว่าเราต้องสละแล้วว่ะ
เออ เอ้ย
ไอ้โดนตีอุ้ยเจ็บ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 
เอ้ย เอ้ย เอ้ยมา
ไม่บ้านของฉัน
มึงมา บอนมึงไปหลบไอ้
เฮ้ยกูใคร มึงดูกูอ้อย
โอ้โหตายขานกันหมด
กูใคร
โอ้แล้วของร่วงลงมาจากฟ้า
ไอ้เหี้ย
สละบ้านดีกว่านะ
โอเคทุกคนเราต้องย้ายบ้านว่ะ
ต้องย้าย
<laughs>
ไม่ไหวไม่ไหว
ที่นี่ไม่ปลอดภัยแล้วไอ้สัส
โดนเลททุกคืนแบบนี้ไม่ไหวแล้วแล้วนี่มันจะมืดอีกแล้วเนี่ย
นี่เนี่ยกูบอกแล้วถ้ามึงไม่ใช่หมาหมู่กูก็ได้อยู่
จะมืดแล้วเพื่อนจะมืดแล้ว
<laughs> ไม่ใช่หมาหมูก็ได้เย่อยู่ครับ
กูรู้ละคืนนี้กูอยู่ไหน
เดี๋ยววะ
กลางทะเล
อุ้ยเชี่ย
อุ้ยอะไร
ไอเชี่ยแมนบอสไอเชี่ย
อะไรวะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไรอ่ะ โอ้โหมองจากมุมนี้นู่นอะไรอ่ะ
โอ้ย
แค่ลูกกระจอกกูยังก็ยังจะตายห่าเลยไอ้เหี้ย
โอ้โหเนี่ย
โคตรพ่อโคตรแม่มึงมา
ไททัน
มันจะอ่อนแอก็ได้แบบมันโดนตีทีละร้อยอะไรเงี้ย
แป๊บนะพี่แป๊บนึงแป๊บนึง
มึงเลือดมันเห็นเลือดมัน2,000 กว่านะพี่
เฮ้ยแต่หินมันแพ้
อุ้ย
pickaxe นะเว้ยโอ้โห
เชี่ยโดนแค่แบบสะเก็ดสะเก็ดจะเป็นก็แตก
มันชิ่งหินมาหากู
พี่ม่อนคอยช่วยชุบพี่เป็นหน่อยได้ไหม
โอ้โห ได้ถ้าพี่ทันนะโอ้ยโอ้ยโดน
กูหลบแล้วนะเมื่อกี้
โอ้ย
ใช่ไหม
มันคว้างมาก skill มันคว้างเว้ย
เออมันมึงจะไม่รอดเอาเลย
ไม่
อือหือมึงมานี่ดิ
ทุกคน
มึงนี่ดิ
เอาว่ะเอาว่ะ เอา มึงมานี่ดิมึงไม่เห็นกูเหรอเปะ แผลเดียวคือแบบเปะเลย
กูเอาอยู่แล้ว มานี่ดิ
298อีกรอบหนึ่งดิ
เอ้ย
200
เอาตายเหรออย่าเพิ่งตายนะ
เหมือนเอาไม้จิ้มฟันไปตีมาอะไรอ่ะแม่งรถแบบถึงหนึ่งอ่ะ
เอ้ย มาดิ
อย่าเพิ่งตายนะพี่บอลเดี๋ยวผมไปช่วย
เออ
ฟัก
มันไม่ไหวเว้ยแบบ skill มันกว้างมากอ่ะ
ไม้จิ้มฟันสู้กับรถถังอะกูบอกเลย
โอ้พี่แล้วผมจะไปช่วยยังไงเงินผมหมดแล้วอ่ะ
แล้วมึงดูเลือดมัน Temmie เลือดมันอีกนิดเดียวเอง
เอออีกนิดเดียวเอง
พอได้ยินสองคนนี้เห็นด้วยกันแล้วมันเป็นแปลกๆนะ
อีกนิดเดียวจะเต็มอ่ะ
ต่อไปก็ตามมึงแล้วมันมาหามึงแล้ว
2 กิโลมันก็เห็นมึงอะบอกเลยมึงหนีไม่ได้อะกูบอกเลย
โอ้โห
เฮ้ยเทมมี่มีหมวกว่ะ
มึงมา
มึงมีแค่หมวกแล้วมึงห้าวจังวะ
เฮ้ยมีดาบด้วยว่ะเอาว่ะ
เอาแล้วว่ะ
อัศวินขี่ม้าขาวว่ะไม่มีม้าอะอัศวิน
เฮ้ย
เฮ้ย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 เดี๋ยวเดี๋ยวเอางั้นเลยเหรอ
เฮ้ย โอ้เกือบตาย
โอ้ยเชยเอ้ยกูกำลัง
มึงดู skill มันดิ
ข้ามของเลยเปรต
มันหลบยังไงวะมันหลบยังไง